คุณผู้ชมครับวันนี้ตลาดการซื้อขายนักเตะเดือดมากๆเลยครับเริ่มต้นกันที่ดีลพลิกล็อกแห่งปีของฟุตบอลลาลิก้าสเปนครับนั่นก็คือบาร์เซโลนาแห้วการได้ตัวนิโก้วิลเลียมอย่างเหลือเชื่อนะครับทั้งที่จริงๆบรรดา tier ต้นๆของสเปนมั่นใจกันหมดแล้วมันก็ไม่ได้บอกว่าคาดการผิดนะครับแต่ว่านักเตะน่าจะเปลี่ยนใจครับก็คือโดนแอตเลติกบิลเบาเนี่ยโน้มน้าววันนี้ตอนประมาณสักบ่ายๆ เซ็นสัญญา ขยายออกไปจนถึง 2035 ใช้คำว่า home มากล่อมประสาทนักเตะ ก็คือแคว้นบาสทุกคนน่าจะพอรู้กันดีก็คือ ทางตอนเหนือของประเทศสเปน นักเตะชาติอื่นเล่นให้กับแอตเลติกบิลเบาไม่ได้นะครับความหมายก็คือพอบาซ่าแฮลนิโกวิลเลียมครับมาคัส RASHFORD กลับไปอยู่ในเรดาร์ของพวกเขาทันทีจากก่อนหน้านี้ที่ฮันซี่ฟลิกจะเอา RASHFORD อยู่แล้วแต่ว่าอยากได้แบบยืมตัวเพื่อมา backup เลวันดอฟสกี้ครับมาตอนนี้คือต้องซื้อแบบจริงจังและราคาเนี่ยมันถูกกว่าทางนิโกวิลเลียมเกือบ20ล้านยูโรนะครับติดแค่ตรงที่ค่าเหนื่อยต้องไปเจรจาให้ลดลงมาเพราะบาร์ซ่าจ่ายไม่ไหวแค่นั้นเองครับมีโอกาสสูงมากๆผมใช้คำว่าณตอนนี้นะมันเหวี่ยงไปเหวี่ยงมานะมันกลับมา 70% แล้วนะครับแล้วก็ทางฝั่งของเบรนท์ฟอร์ดครับเขาเซ็นสัญญาเปิดตัว กองกลางตัวรุกของเฟเยนูร์ดครับเพื่อมาแทนที่ Mbeumo นะครับนักข่าวว่าไว้แบบนั้นแต่ว่า ผมใช้คำว่าโกงได้ไหมหรือโกงราคาดีก็ไม่รู้เพราะว่ากระแสล่าสุดแม้ว่า tier ต้นๆยังไม่ได้รายงานแต่ว่า เขาเชื่อมั่นเบรนท์ฟอร์ดต้องการเท่านี้ครับ70ล้านปอนด์ครับคุณผู้ชมจะเป็น60บวก10หรือ65บวก5ก็ได้นะครับแล้วราคาเนี้ยอินีออสจะยอมจ่ายหรือเปล่านะครับเดี๋ยวมาเล่าให้ได้ฟังกันนะครับในขณะที่ยูเวนตุสกับซานโชเนี่ย มีคน ไปสืบ3คนที่ยูเว่ย้ำนะครับดีลนี้มีหลายคนถามว่าไอ้ยูเวนตุสให้เราเลือก1ใน3ไม่ใช่ครับ3คนเนี้ยไปเลยครับแล้วซานโชมาประเด็นคือค่าเหนื่อยของนักเตะยูเวนตุสที่จะให้เรา 500,000 ครับรวมกัน3คนนะครับแล้วก็นิวคาสเซิลกำลังจะได้อันโตนีอิลันกาจากนอตติงแฮมฟอเรสต์ทำให้แมนยูได้ค่าส่วนแบ่ง 20% ติดตามได้ทั้งหมดในคลิปตลาดสุดเดือดครับ ในช่วงของสะสมวันนี้ครับผมมีสินค้าแลมาฝากคุณผู้ชมอีกแล้วครับช่วงนี้เนี่ยของหายากมาทีๆเลยนะครับมีคนถามว่าดูช่องป๊อปวีระพลแล้วได้อะไรครับได้สินค้าที่เรียกได้ว่าตามควานหามาให้กับคุณผู้ชมได้สะสมนะครับนั่นก็คือเสื้อ Pre-Match Warm Up ปี 2023-2024 ในตำนานครับคุณผู้ชมนี่คือตัว ที่ออกมาแล้วผมใช้คำว่า หาสวยเท่านี้ยากเหลือเกิน นะครับมันเป็นตัวเริ่มต้นที่ พอมาใช้ในโอลด์แทรฟฟอร์ดนักฟุตบอลใส่กันทั้ง ลิซันโด มาร์ติเนส ลุคชอ แฮร์รี่ แม็กไกวร์ กานาโช บรูโน่ เฟอร์นันเดส แล้วคนตื่นตาตื่นใจเป็นตัวที่ขายดีไม่แพ้เสื้อเจอร์ซี่เวลาแข่งบอลนะครับโอ้โหเป็นผมใช้คำว่า pre-match ในตำนานตอนนี้นะไปดู eBay ได้เลยมีแต่มือสอง ไม่มีมือหนึ่งผมเอามาให้คุณผู้ชมได้แค่5ตัวเท่านั้นเป็นตัวที่สวยโคตรๆแล้วหายากโคตรๆนะครับวันนี้จัดไปครับคุณผู้ชมครับและมีเพียงแค่2ไซส์เท่านั้นตัวนี้นะคุณผู้ชมไอ้เจ้าไบค์เอาขึ้นมาผมใส่ไปโอลด์แทรฟฟอร์ดแล้วผมภาคภูมิใจเป็น1ใน5 top five ของผมนะครับผมจัดมาให้2ไซส์เท่านั้นที่เอามาได้ก็คือไซส์ XL กับ 3XL ครับไม่ต้อง เผื่อไซส์แล้วนะครับคนไทยที่ใส่ XL ได้มาเอาไปได้เลยกับคนไทยที่ใส่ 3XL ได้มาเอาไปได้เลยนะครับผมย้ำนะว่าตัวเนี้ยราคาที่อยู่บนป้ายเนี่ยคือ 59.99 ปอนด์ แต่ว่าผมใช้เงินซื้อมาตัวละ70ปอนด์ครับคุณผู้ชมตีเป็นเงินไทยประมาณ 3,000 นิดๆ 3,099 บาทนะผมรวมภาษีนำเข้ารวมค่าชิปปิ้งผมปล่อย 3,500 เท่าเดิมนะครับก็เป็นตัวที่ผมลงทุนมาให้กับทุกคนนะครับได้กำไรตัวละไม่เท่าไหร่ ใครอยากได้นะครับวันนี้ถือว่าสมนาคุณจัดไป XL 3 ตัว 3XL อีก 2 ตัว 3,500 บาทห้อยป้ายมือหนึ่งสวมถุงแบบนี้จาก MEGASTORE แต่ได้มาแค่5ตัวจริงๆ คนที่ ไซส์เล็ก ไม่มีนะครับแต่ว่าสามารถที่จะเอาผ้าพันคอไปแทนได้ไหนๆก็พูดแล้วผ้าพันคอเหลือ3ผืนสุดท้าย นะครับสำหรับฤดูกาล ล่าสุดตรงนี้ฟอนต์ เป็นผ้าพันคอที่สวยมากเผื่อใครไม่ได้ดูปล่อยไปตั้งแต่วันพุธแล้ว15ผืนเหลือ3ผืนอันนี้เป็นฟอนต์ฤดูกาลล่าสุดของ Adidas ทำกับ MEGASTORE นะครับเป็น Official เลยนะครับก็เหลือ3ผืนผืนละ 1,999 เขาเป็นฤดูกาลใหม่นะครับส่วนใครที่มาไม่ทัน3ผืนนี้ pre-order ได้อันนี้เป็นของใหม่นะครับแต่ถ้าอยากได้เลยก็รีบสั่งเข้ามาได้เลยนะครับวันนี้ปล่อย2อย่างเสื้อ rare item แล้วก็ผ้าพันคอครับ เดี๋ยวคลิปในวันนี้ผมจะโยงหลายทีมนิดนึงนะครับเพราะว่ามันมีความเกี่ยวข้องกันทั้งหมดนะครับเริ่มต้นจากบาร์เซโลนาครับเขาช็อกตาตั้งเลยนะครับในการแห้วได้ตัวนิโก้วิลเลียมครับทั้งที่สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยโหทุกฝ่ายเชื่อมั่นมากบาร์ซ่าแทบจะเตรียมเบอร์ให้แล้วนะครับสุดท้ายครับวันนี้ผู้ชนะคือแอตเลติกบิลเบาครับไปกล่อมนักฟุตบอลได้ครับให้อยู่ต่อครับด้วยความที่เขาเจอเขาเหนียวแน่นคุณผู้ชมรู้ใช่ไหมครับทีมอย่างบิลเบาเนี่ยซื้อนักฟุตบอลจากอิตาลีจากฝรั่งเศสจากตุรกีอะไรแบบนี้ไม่ได้นะครับทุกคนที่เป็นนักเตะที่เนี่ยจะต้องมีเชื้อสายบาสนะครับก็คงไปบอกนี่บ้านของเขาเพราะว่าหลังจากที่ เซ็นสัญญาต่อไป 2035 เขาก็ใช้คอนเซ็ปต์ว่า home ก็เรียบร้อยนะครับปฏิเสธบาร์เซโลนามา 2 รอบแล้วนะครับทีเนี้ยจากตอนแรกที่บาร์ซ่าเนี่ยเขาอยากจะยืม RASHFORD อยู่แล้วทั้งที่นิโก้วิลเลียมกำลังจะมาถูกไหมครับเพื่อไปเป็น backup เลวันดอฟสกี้นะครับเลวันกำลังจะ 37 ปีฮันซี่ฟลิกชอบมากสำหรับมาคัส RASHFORD แต่ทีเนี้ยพอดีลมันล่มไปซึ่งค่าตัวของ RASHFORD เนี่ยถูกกว่านิโก้วิลเลียมถึง 20 ล้านยูโร บาร์ซ่าจะกลับไปโฟกัสที่ RASHFORD แน่นอน 100% เพราะว่าก่อนหน้านี้ตัวของมาคัสเองก็ปฏิเสธบาเยิร์นมิวนิกนะครับบาเยิร์นเนี่ยเขาปล่อยเลรอยซาเน่ไปเขาก็ต้องการปีกเข้ามาเสริมนะครับจ่ายค่าเหนื่อยของทาง RASHFORD ไหวบาเยิร์นมิวนิกเป็นทีมที่เพดานค่าเหนื่อยสูงมากนะครับก็เงินเฟ้ออยู่ช่วงแฮร์รี่เคนได้ 420,000 ยูโรต่อ week นะครับแต่ว่าปฏิเสธค่าเหนื่อยไม่ยอมลดมากกว่านี้และเป้าหมายของนักฟุตบอลอยากไปสเปนตอนนี้บาร์เซโลนาหันกลับมาเต็มทีมเลยนะครับว่าเขาจะต้องดึงมาคา RASHFORD ให้ได้ซึ่งก็เป็นข่าวดีของแมนยูไนเต็ดนะครับอ่ะนั่นคือ RASHFORD นะครับเราอาจจะได้เงินก้อนนี้ซึ่งมาน่าจะจบสักทีหนึ่งไปกันที่เจดอนซานโชครับคุณผู้ชมยูเวนตุสใกล้เข้ามาอีกนะครับในการปิดดีลนี้แล้วก็มีการเปิดเผยว่ายูเว่เนี่ยอยากได้ตัวเจดอนตั้งแต่ตอนเชลซียืมตัวครับเป็นคู่ค้าเลยในการที่แบบจะดึงซานโชไปแต่ว่าโดนเชลซีตัดหน้าก่อนแล้วตอนนั้นคือทีมจากพรีเมียร์ลีกแล้วก็ปิดจบไปนะครับคือเขามองซานโชไว้ตั้งแต่ตอนนั้นสัญญาน่าจะจบที่ค่าเหนื่อย 250,000 นะครับซึ่งซานโชก็น่าจะยอมตรงนี้แต่ก็มีการรายงานนะครับว่าจริงๆยูเวนตุสเนี่ยเปิดช่องเอาไว้เผื่อว่านักฟุตบอลเล่นแง่อยากจะเอา 300,000 เนี่ยยูเว่จะเปลี่ยนทิศทางไปหาอันโทนี่ทันทีนะครับเขาเปิดช่องเอาไว้ครับว่าก็เอาของแมนยูเข้ามานี่แหละแบบไม่ต้องเสียเงินเป้าหมายของเขาคือไม่อยากเสียแม้แต่1ยูโรพร้อมที่จะจ่ายค่าเหนื่อยนะครับแต่ก็มีการเปิดเผยว่าไอ้3คนเนี่ยผมย้ำนะครับ3คนนะครับเมื่อวานเห็นมีข้อความบอกว่ายูเวนตุสให้เลือก1ใน3เปล่าไม่ใช่ครับตอนแรกเขาให้2คนแรกกับซานโชครับผมจำได้ว่า1ต่อ1อ่ะคือวลาโฮวิชกับซานโชซึ่งแมนยูเต็ดบอกไม่เอาเพิ่มให้เป็นไอ้วลาโฮวิชกับดาการลุยแมนยูยังนิ่งอยู่เขาเลยเพิ่มทิโมธีเวอาร์เข้ามา3แลก1แต่ว่าไอ้ที่มันซ่อนอยู่ข้างในวันนี้ผมกดเครื่องเลขน่ากลัวมากเพราะว่า3คนนี้ค่าเหนื่อยรวมกันประมาณ 500,000 ปอนด์ต่อ week นะครับคือจะเพิ่มจากซานโชที่แมนยูจ่าย 300,000 ขึ้นมาเป็น 500,000 เลยนะครับเพราะวลาโฮวิชคนเดียวก็ 180,000 แล้วนะครับทีนี้สิ่งที่น่ากลัวคืออย่างนี้ฮะคุณลองกดตัวเลขตามผมนะครับ 500,000 ปอนด์ต่อ1สัปดาห์คูณ4เดือนหนึ่งจ่าย2ล้านปอนด์2ล้านปอนด์นะครับลองคูณ12เลยครับปีหนึ่งจ่าย24ล้านปอนด์ครับสมมุติ24ล้านปอนด์ 24 ล้านปอนด์คูณ 3 ปี จ่าย 72 ล้านปอนด์ครับนี่คืองบที่มันซ่อนอยู่ข้างในนะครับเป็นสิ่งที่น่ากลัวเหลือเกินวันนี้ผมก็มีโอกาสคุยกับพี่เม้งซัมเมอร์ฮิลในรายการ Final Call รอดูได้ 4 ทุ่มช่อง PPTV Sport YouTube นะครับแล้วก็ PPTV HD 36 จ่าเม้งบอกว่าเขาไม่เอาเลย3คนนี้เขามองว่า เป็นตัวสำรองของทีมอื่นที่แบบไม่เอาแล้วแล้วก็เอาพวกนี้ไปทั้ง3คนเลยทั้งบาราโฮวิชและกาซุยแล้วก็ทางฝั่งของทิโมธีเวอาร์นะครับทีนี้ผมขอให้ความเป็นธรรมซานโชนิดนึงครับทุกคนเหตุผลเพราะว่าเมื่อวานผมเห็นข้อความ2วันติดแล้วโหคนด่าซานโชเยอะมากนะครับ วันนี้เบนนี่แมคคาที่เขาออกมาเปิดเผยให้ฟังซึ่งแมคคาที่เป็นโค้ชกองหน้าของปีศาจแดงยุคเทนฮากก่อนรุดฟันนิสลอยซึ่งเขาเป็นคนใน นะครับเขาเล่าให้ฟังว่า จริงๆซานโชเนี่ยเหลือเชื่อที่ล้มเหลว และไม่ได้ล้มเหลวด้วยความเป็นนักโซเชียลคนติดภาพว่าโอ้โหไอ้นี่นี่ชอบเที่ยวกลางคืนเป็นคนที่แบบติด โลกออนไลน์ เบนนี่แมคคาที่บอกตรงกันข้ามเลยครับ ความล้มเหลวของซานโชในมุมมองเขาคือเป็นคนเก็บตัวต่างหากครับซานโชเป็นคนไม่ค่อยพูดเก็บความรู้สึกไม่ค่อยสุงสิงกับใครถ้าพูดเป็นภาษาทางการคือเขาเป็นคน introvert อันนี้คุณผู้ชมน่าจะพอรู้กันดี introvert ก็คือเป็นคนแบบ รักสันโดษมีโลกส่วนตัวนะครับก็เลยทำให้ตัวเขาเองเนี่ยเวลาทุกครั้งในการซ้อมเสร็จเนี่ยเขามักกลับบ้านเลยครับไม่ค่อยไปคุยกับคนนู้นคนนี้ไม่ค่อยไปถาม ความเห็นหรือว่าซ้อมเพิ่ม ซึ่งมันก็มีข้อดีและข้อเสียไม่ค่อยไป ยุ่งกับคนอื่น และเขามักจะไม่ค่อยพูดในห้องแต่งตัวเนี่ยเป็นคนที่เงียบตลอดซึ่งต่างจากเวลาลงไปสนามซ้อมเวลาลงไป training เนี่ย เบนนี่บอกว่าซานโชทำให้คนอ้าปากได้บ่อยมากทำได้ไงวะ skill บอลโคตรดีทุกคนจะรู้ดีว่าซานโชเกิดเป็นนักฟุตบอลที่เก่งมากแต่ว่าก็มีอะไรหลายๆอย่างที่เขาไม่ประสบความสำเร็จแต่ไม่ใช่เขาไม่ success เพราะเขาติดโซเชียลตรงกันข้ามเขาเป็นคนขี้อายและเก็บตัวต่างหากไม่ค่อยพูดเก็บความรู้สึกไม่ค่อยอธิบายให้ฟังว่ามีปัญหาอะไรเหมือนแบกโลกไว้ทั้งใบนั่นคือความจริงที่เบนนี่แมคคาที่พูดซึ่งจริงๆแล้วครับ เขาเป็นคนที่2นะที่พูดนะผมยังจำได้เลยว่าคนแรกที่เขาสงสัยว่าทำไมซานโชถึงทะเลาะกับเทนฮากทั้งที่จริงเขาเป็นเด็กค่อนข้างดีและไม่ค่อยพูดคือรังนิกครับราฟรังนิกครั้งหนึ่งเคยบอกว่าซานโชมันไม่ค่อยพูดเลยนะมันทะเลาะกับเทนฮากได้ไงวะเนี่ยแต่ว่าเป็นเรื่องของวินัยนะครับ เทนฮากอาจจะเป็นคนแบบ นึกออกไหมเป็นคนบ้าอำนาจอะเอาตามตรงคือเดินออกมาจากอุโมงค์ไปดูทริปสานฝันเนี่ยเทนฮากเดินอย่างนี้เลยนะครับทุกคน เหมือนทหารอะเหมือนตะเบะออกมาคือแบบมาพร้อมเสียงกลองอะแต่อัมโมริมนี่เดินมาแบบแกะเล็บแคะฟันคือ สบายๆตามสไตล์โปรตุเกสนะครับแต่ว่าทางฝั่งของเทนฮากนี่โอ้โหคนดัชอะ ได้ไหมไม่ได้มึงหักก็กู้เป็นสไตล์นั้นอะยอมหักไม่ยอมงอนะครับเห็นซานโชแล้วก็ ไม่ชอบแล้วก็มีข้อหนึ่งแม้กระทั่งบอกว่าเทนฮากเนี่ยอยากให้ทุกการซ้อมอ่ะ เป็นเรื่องที่จริงจังมากบางครั้งซานโช ซ้อมดีในวันจันทร์ ซ้อมดีในวันอังคารวันพุธเริ่มแผ่ว วันพฤหัสบดีกลับมาดีวันศุกร์เริ่มฟอร์มตก เทนฮากต้องการให้ซานโชเล่นดีทุกวันจันทร์ถึงศุกร์โดยไม่มีวันหยุดนั่นคือสิ่งที่นักฟุตบอลรู้สึกว่าเขาทำไม่ได้นะเราแพ้ภัยตัวเองไปนะครับแต่ว่าเราก็ต้องฟังหูไว้หูนิดนึงครับเพราะอย่าลืมว่า เบนนี่แกมีความแค้นฝังหุ่นเทนฮากอยู่เพราะฤดูกาลก่อนโดนไล่ออก เทนฮากไปดึงรุดเข้ามาเป็นโค้ชกองหน้า ไม่ได้ดึงเข้ามาเป็นโค้ชกองหน้าดึงเข้ามาเป็นสตาฟซึ่งคนก็รู้ว่าเป็นโค้ชกองหน้านี่แหละเบนนี่แมคคาร์ธีก็เลยต้องออกไปเขาก็เลยมีความแค้นฝังหุ่นหลังๆเขาด่าเทนฮากตลอดนะครับเพราะฉะนั้นก็ฟังหูไว้หูแต่เรื่องที่บอกว่าซานโชเป็นเด็กเงียบๆเนี่ยน่าจะจริงแล้วครับเพราะว่าลังนิกก็พูดแต่ไม่ได้หมายความว่าเด็กเงียบแล้วจะมาตรงเวลาไงไอ้ข้อมูลที่บอกว่าเขาเป็นคนชอบมาสายก็ยังคงไม่มีใครค้านนะครับอ่ะก็เล่าให้ฟังแบบนี้ก็ อย่างน้อยก็แก้ข่าวให้นิดนึงว่าเขาไม่ได้ติดโซเชียลเขาไม่ได้เหมือน RASHFORD เขาไม่ได้เหมือนการาโชอ่ะเราดูคลิปการาโชล่าสุดก็ได้นะครับคุณไบค์ครับผมส่งให้แล้วนะครับเป็นภาพอีวากาเซียแฟนของการาโชโพสกึ้ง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  นี่การาโชใส่แว่นดำหล่อไหมหล่อไหมหล่อไหมภาพล่าสุดเมื่อไหร่มันจะย้ายสักทีว่าเผื่อที่เป่งเลยนะครับไปสักที ขอให้เชลซีเอาไป ถ้าสุดท้ายนะสาธุ ไอ RASHFORD ไป บาร์ซ่า40 ล้าน ไอกานาชัยไปเชลซี55อันโทนี่ซานโชไปยูเวนตุส ไม่ได้ตังค์ไม่เป็นไรก็เอาคนอื่นมาก็เลยอันโทนี่นี่ล่าสุดเห็นเรอัลเบติสบอกว่าไม่อยาก แหกกฎทั้งที่จริงๆอยากได้จริงๆแต่ว่าถ้าซื้ออีก เกิน30ล้านปอนด์เนี่ยเขาไม่มีนโยบายแบบนั้นก็เลยได้แต่กัดฟันนะครับก็ขอให้ดีลมันจบสักทีหนึ่งนะครับทีนี้ไปที่ Mbeumo กันบ้างโอ้รายงานล่าสุดฟังแล้วก็ฉุน นะครับแต่มันคือความเป็นจริงไม่ได้เกี่ยวกับการที่มีข่าวทุกวันคือเบรนท์ฟอร์ดไปเซ็นกลางรุกของเฟเยนูร์ดมาชื่อว่าอันโตนีเมรัมโบอายุ20ปี เป็น นักเตะหมายเลขนักเตะตำแหน่งเบอร์10อะตัวรุก นะครับเล่นไป42เกมเซ็นสัญญา5ปี นักข่าวบอกเอาเป็นตัวแทน Mbeumo อย่างไรก็ตามล่าสุด แม้ว่าจะไม่ใช่พวกบรรดา tier หนึ่งรายงานแต่มีกระแสเล่าว่า เบรนท์ฟอร์ดอาจจะขอแมนยูเป็น70ล้านปอนด์นะครับรวมทุกอย่างนะครับซึ่งก็สร้างความหงุดหงิดให้กับบอร์ดบริหารอินิออสจริงๆว่า จะโก่งไปถึงไหน นะครับเริ่มจาก 45 บวก 10 เป็น 55 บวก 7.5 จะเพิ่มให้เป็น 65 ล้านปอนด์ยังกระเถิบไปอีกทีละ 5 ล้านเป็น 70 ล้านปอนด์นะครับ แต่ว่า ก็มีการเปิดเผยจากแหล่งข่าววงในบอกว่าทีมซื้อขายยังมองว่าการขอเงินก้อนนี้เวลาจะอนุมัติงบประมาณ 50-60 ล้านปอนด์เนี่ย มันก็ต้องไปขอเป็นลำดับขั้นใช่ไหมครับ โอมาเบราดา เซอร์เดเบรฟอร์ด ชองโคดบอง เซอร์จิมเขาบอกว่าขอเงินมาซื้อ Mbeumo ทีละ5ล้าน10ล้านปอนด์เพิ่มเนี่ยยังง่ายกว่าขอทั้งก้อนไปซื้อวัตกินเพราะเซอร์จิมยังคงนโยบายว่าอายุ 29 ปีซื้อถึง 50-60 ล้านปอนด์เขาไม่อนุมัติเพราะฉะนั้น Mbeumo ก็ต้องขยับไปให้ถึงนะครับซึ่งก็ดูทรงแล้วและไอ้เบรนท์ฟอร์ดมันโกงจริงๆนะไม่อยากใช้คำว่าโกงมากๆเลยนะครับปิดท้ายวันนี้กันด้วยนิวคาสเซิลกำลังจะปิด job อันโตนี่อิลันกาครับคุณผู้ชม เป็นนักฟุตบอลที่ผมเคยพูดไปครั้งหนึ่งมากว่าผมแอบเสียดายนะผมเห็นมันเล่นกับว่าไอ้นอตติงแฮมฟอเรสต์แล้วแบบ นักเตะมันฟิตมากเลยอ่ะดูแลร่างกายตัวเองดีผมเห็นท่ามันซ้อมอ่ะที่มันกระโดดขาเดียวอ่ะโห โคตรทุ่มเทเลยแล้ววิ่งครึ่งสนามดีมากเก่งมากผมมีความรู้สึกว่าเด็กคนนี้ ผมเห็นแววตั้งแต่นัดเจอแอตเลติโกมาดริดแล้วที่ยิงประตูได้อะมีเพลงเลยนะผมไปร้องไปเลยโอโอเอสเอลันกาโอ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 เอสลันกาและแมนยูขายให้ฟอเรสต์15 ล้านปอนด์วันนี้นิวคาสเซิลกำลังจะซื้อ55 ล้านปอนด์ครับใกล้จะได้ครับอย่างไรก็ตามครับก็ต้องชื่นชมทีมซื้อขายที่ใส่ เปอร์เซ็นต์ในการแบ่งให้แมนยู 20% ถ้าจบในราคานี้แมนยูจะได้ฟรีๆ7ล้านครับก็ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับแล้วก็มีข่าวลือนิดนึงอันนี้ฟิชาเคสจากสเปนรายงานว่าโอซิมเฮน บอกกับเอเจนต์ว่าถ้า จะไปทีมไหนที่จ่ายค่าเหนื่อยได้คือขอ 300,000 ถ้าเลือกได้แมนยูยอมจ่ายเขายอมมาแมนยูอันนี้เป็นสื่อจากสเปนเล่นก็ยังไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่ามาเล่าให้ฟังฟังหูไว้หูนะประมาณนี้ครับ ช่วงสุดท้าย วันนี้เราปล่อยเสื้อ rare item เป็นตัว Pre-Match Warm Up ที่ผมภาคภูมิใจเคยใส่ไปที่ โอลด์ทราฟอร์ดนะครับโหเป็นหนึ่งใน top five ของผมเลยตัวนี้หายากมากเป็นโคตร rare และโคตรสวย ผมได้มา 5 ตัวจาก MEGASTORE ผมบอกเลยนะครับว่าใน eBay มีแต่มือ 2 ไม่มีทางห้อยป้ายแบบนี้นะครับอันนี้คือห้อยป้ายใส่ถุงให้เลย แบบนี้นะครับ มาจาก MEGASTORE ทัฟฟอร์ด UK แต่ว่าได้แค่ 2 ไซส์ครับ อันนี้คือเสื้อผมเองที่ผมใส่มา 3 ปีแล้วเนี่ย ตัวนี้มี XL 3 ตัว กับ 3XL 2 ตัว ราคาที่ผมได้มานะ ในป้ายเนี่ยจริงๆ มันเขียน 59.99 ปอนด์คือมันราคาเปิดตัวที่มันห้อยป้ายมาตอนแรกนะครับ แต่ว่าความจริงคือตัวเนี้ยผม ไป bid มาด้วยราคา 70 ปอนด์ประมาณ 3,000 นิดๆ รวมภาษีนำเข้ารวมค่าชิปปิ้ง ผมปล่อย 3,500 เท่าเดิม ย้ำอีกทีว่า XL 3 3XL 2 ทักเข้ามาได้เลยนะครับ ส่วนผ้าพันคอ เหลือ 3 ผืนสุดท้าย ใครอยากได้รีบจองโดยด่วน อันนี้คือมีของเลยเป็นฤดูกาลใหม่ จาก MEGASTORE ฟอนต์ใหม่ทุกอย่าง นะครับร่วมทำกับ Adidas ผืนละ 1,999 บาทเพราะว่าเป็นของซีซั่น 2025 2026 ถ้าใครอยากจะได้เพิ่มสั่ง pre-order ได้แต่ที่มีของเลยมี 3 ผืนประมาณนี้ครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับตลาดซื้อขายเดือดเดือดปุดปุด หวังว่าดีล RASHFORD จะ success ซานโชไปยูเว่ RASHFORD ไป บาร์ซ่า ไอการนาโชไปเชลซีระหว่างแมนยูจะปิด Mbeumo ได้แม้ว่าจะโดนโกง70 ล้านปอนด์ครับเจอกันพรุ่งนี้บ๊ายบาย